โยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม SALAPAO เฮดเกมนะวันนี้ก็มากันในเกมชื่ออะไรละโอ้แม่งมาติดแล้ว <laughs> ติดแล้ว โอเค ก็มากันในYouTube นะครับ ซึ่งมาอยู่กันในหน้าโพสต์ของผมนะครับ ซึ่งผมโพสต์ไปว่า Q&A จัดมานะครับก็ โอเคเข้ามาเสียงนะครับ
Later.
โอเคท่านผู้ชม โอเค ขับรถผ่านไปแล้วเยี่ยม เฮ้ยทุกทีเลยจะถ่ายคลิปแล้วโอ้เสียงรบกวนแม่งเยอะชิบหาย คือแบบโอ้คิดว่าวันนี้แบบจะถ่ายรอบเดียวเทคเดียวแล้วก็จบเลยนะ โอ้โห แม่งตลอดเลย โอเคก็ สำหรับความคิดเห็นก็จะมี 29 รายการนะโอเค มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยนะครับก็ จะเป็นผมเองเหรอ พิมพ์ Q&A แล้วตอบ เฮ้ยแล้วตามด้วยคำถามโอเค เริ่มคนแรกนะครับจากคุณโน่นะครับ ชื่อช่องนี้เลยนะครับ Q&A 1 + 1 เท่ากับ 3ใช่ Q&A พี่จำได้ไหมหรือเปล่า ได้ไหมว่าใครชอบ เล่นและดู stream พี่มากที่สุดครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็เท่าที่ผมเห็นนะ ผมจำคนนี้ได้นะแต่ก่อนเนี่ยคือ เขาแบบก็ มาดู stream ผมน่าจะ หลาย stream อยู่นะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะก็ โอเคผ่านไปแล้วกันนะจำไม่ค่อยได้นะจำไม่ค่อยได้แต่ที่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยมีคนนึงนะที่มาคนแรกตลอดเลยนะแต่ตอนนี้เขาน่าจะ ยังไงอะไม่ได้ดู stream ผมแล้วมั้งนะผมก็ ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะโอเค หรือว่าผมจำไม่ได้วะ ครับ โอเค Q&A เราจะได้เล่น Roblox ใหม่อีกไหม ผมเอาโพสต์นี้มาจากทวิตของ Roblox มาแปลให้อ่านโอเค จะอ่านให้ฟังแล้วก็แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการเล่นขออภัยที่ ต้องประกาศ แต่เนื่องจากเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและเกิน 10,000 เรา ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปิดเซิร์ฟเวอร์เกมทั้งหมด ขอบคุณที่เล่นเกมของเรา ในการผจญภัยและ ที่เยี่ยมยอดนี้ แต่นี่ได้มาถึงแล้วถึงจุดสิ้นสุดและ การซื้อ ทั้งหมดจะ ได้รับเงินคืนเราหวังว่าจะ ได้พบคุณอีกเร็วๆนี้ย้ายไป Roblox อะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Roblox จะเปิดไหมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ข้อความในทวิตนี้เนี่ยจะเป็นข้อความแบบ หลอกหรือเปล่า หรือว่าแบบมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะครับ โอเค อย่าไปเชื่อแบบ100%นะครับ มันอาจจะแบบหลอกเราก็ได้นะ <laughs> อย่าไปเชื่อ 100% นะ ให้คิดแบบ 50-50% น่าจะดีกว่านะครับ อีกครึ่งนึงแบบเชื่อ อีกครึ่งนึงไม่เชื่อนะครับ อย่าไปเชื่อ 100% นะครับ โอเค คนต่อไปนะครับ คุโรคามิ โอเค โอ้โห ยาวมากนะ 1อายุเท่าไหร่ อายุ 15 นะครับ ทำงานอะไร เป็นนักเรียนนะครับ ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะ ชื่ออะไร นามสกุลอะไร ชื่อกรกฎชาลีหนองว่านะครับ ก็คือสกุล เล่น TikTok ไหม เล่นครับ บ้านราคาเท่าไหร่ ผมไม่รู้เหมือนกัน บ้านผมเป็นบ้านไม้ ผมไม่รู้ นะ เพื่อนกี่คน เยอะอยู่ ชื่ออะไรบ้าง ไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวมันยาว เกินไปนะครับ ทำงานที่ไหนไม่มีงานทำ ปะโถ เป็นนักเรียนอยู่ พี่จะอ่านผมไหม อ่านอยู่นะครับ มีไอดอลเป็นใคร เป็นพี่คัชชานะครับ พ่อชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร ไม่รู้ <laughs> เปิดหน้าด้วย โอเค เปิดหน้า นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดหน้าแล้วนะ เดี๋ยวขอสลับก่อน โอเค มันต้องทางนี้นะ โอเค สำหรับ เดี๋ยวผมอ่านถึงตอนไหนละ อยู่ไหนวะ เปิดหน้าด้วย โอเค กี่ซับแล้ว 1,000 ซับนะครับ พี่รู้ ไม่รู้จะถามอะไร อ๋อ กูอ่านเป็นพี่ได้ไงเนี่ย น่าจะข้อความยาวเกินไปนะครับ มีแฟนยัง ยังไม่มีนะ พี่ชื่ออะไร ชื่อว่าเปานะครับ เดี๋ยวแป๊บ เสื้อคอกลมมันรู้สึกว่ามัน ใหญ่เกินไปหรือเปล่า แฟนชื่ออะไร ตอบด้วย โอเค ตอบอยู่นะ เพื่อนชื่ออะไรมั่ง ไม่บอกนะครับ อยู่โรงเรียนอะไร โรงเรียน อำนาจเจริญพิทยาคมนะครับ จังหวัดอะไร ผมอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะ อยู่ตำบลนาแต้ ซอยไหนไม่รู้ บอกที่อยู่ด้วยไม่บอก พอ โอเค Q&A พี่มีแรงบันดาลใจจากใคร ในการทำ YouTube พี่กัชชานะครับ โอเค Q&A พี่ชอบกินอะไรมากที่สุด ข้าวมันไก่ และก็ผลไม้นะครับ พี่ชอบดูช่องไหน ช่อง จะพูดว่า ช่องไหนล่ะ อันนี้ผมก็บอกไม่ได้นะ ผมดูทุกช่องนะ คือตอนเบื่อๆผมก็แบบ ไปดูช่องนู้นช่องนั้นช่องนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ได้แบบดูแต่ช่องนั้นช่องเดียวนะครับ สองพี่ชอบดูอนิเมะเรื่องไหน สำหรับผมนะ ไม่ได้ชอบเรื่องไหนมากที่สุดนะครับก็คือแบบดูแบบ ยังไง ดูแบบเล่นๆนะดูแบบสนุกนะครับ ก็แบบไม่ได้ชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับก็ แบบแนวต่างโลกอ่ะแนวต่างโลกนะครับผมจะชอบดูนะก็ได้ยินเสียงรบกวนเยอะมากๆนะครับ ก็แต่ละวันเนี่ยผมเจอแบบพวกเสียงนก พวก เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับด้านล่างเสียงรถเสียงอะไรประมาณนี้นะครับก็ปัญหาของยู ทูบเบอร์มือใหม่นะ พี่ชอบเล่นอะไรมากที่สุดนะครับผมชอบเล่นRoblox นะครับก็ถ้ามีArk Survival ผมก็จะเล่นทั้งวันเลยผมบอกเลยเพราะว่าผมชอบเล่นแบบ เกมพวกแนวเอาชีวิตรอดอะไรประมาณนี้หาของ โอเค นะครับ พี่มีเป้าหมายอะไรในการทำ YouTube ครับก็หาเงินนะครับ Q&A 1พี่บินได้ไหมบินไม่ได้นะครับเวลาว่างพี่ ทำอะไรผม เวลาว่างเหรอ แบบ ผมจะเล่นFree Fire นะครับก็ไม่มีอะไรทำผมก็จะเล่น Free Fire เล่นแบบ Werewolf Werewolf เนี่ย พี่ดีใจไหมผู้ติดตาม 1,000 คน ก็สำหรับผมนะก็ถือว่าดีใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตอนที่ผมเจอแบบผู้ติดตามถึง 1,000 คนอะคือแบบ ผมคิดว่าแบบ จะแบบ stream แบบรอคนติดตามถึง 1,000 คนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ แต่ว่าดีใจอยู่แต่ไม่ได้ดีใจมากอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า ก็ไม่ได้เตรียมใจแบบ จะรอแบบ ยังไงผู้ติดตามถึง 1,000 ครับก็แบบคิดว่าจะ stream นะ โอเคก็ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจอยู่นะ Q&A พี่ชอบเกมอะไรคะ ชอบเกม แนวผจญภัยนะอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็เกม Roblox นะ ตอนนี้ ทันไหมนะโอเคทันครับ Q&A พี่คิดไงกับนายกประเทศไทยครับ ผมคิดว่านายกประเทศไทยเนี่ยเป็นคนที่ดี บริหารประเทศได้ดีเยี่ยมมากเลยนะครับก็ โอเค และพี่อายุเท่าไหร่ครับ15นะครับ Q&A พี่ชื่ออะไร พี่เล่นเกมอะไรบ้างพี่มีแฟนยังผมชื่อเปานะครับผมเล่นเกมRoblox นะครับส่วนใหญ่นะเพราะว่าไม่มีเกมอะไรที่แบบผมเล่นได้แล้วนะเพราะว่า เกมพวกเอาชีวิตรอดหรือว่า ผจญภัยโลกกว้างอะไรพวกนี้ผมเล่นไม่ได้นะครับ คอมผมกากเกินไปนะครับเอาง่ายๆมันแหลกนะครับ พี่มีแฟนยังไม่มีนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะ Q&A พี่เล่น Roblox มากี่ปีแล้วนะครับยิ่งผมเล่น Roblox มาหลายปีแล้วนะตั้งแต่น่าจะป.3 ป.4 แล้วมั้งจะไม่ค่อยได้นะครับจะไม่ค่อยได้ จริงผมก็เล่นมาหลายปีอยู่เหมือนกันนะ แต่รหัสเก่าผมจำไม่ได้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าแบบ ยังไงอะมันเล่นนานแล้วอะ รหัสเก่าที่สุดก็คงจะเป็นเท่าที่ผมจำได้นะก็คงจะเป็น PONONXD อะ พี่จะทำผลสั่นไหมครับ ผมจะไม่ทำนะมันยากเกินไปผมทำแล้วรอบหนึ่งครับยากโคตรนะครับยังไม่เสร็จเลยนะ พี่เดินได้ไหมครับเดินไม่ได้นะครับ ของพี่เท่าไหร่ สำหรับความสูงผมนะก็180กว่าๆนะผมไม่รู้เหมือนกันไม่ได้วัดนะเมื่อไหร่ลุงจะออก อันนี้ไม่รู้นะครับ Q&A ทำไม พี่มีชีวิตอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พี่มีแฟนยัง ยังไม่มีนะครับ Q&A ผมหล่อไหม จะไปรู้ไหมล่ะเนี่ย <laughs> Q&A ตายแล้วไปไหนไปต่างโลกครับ Q&A พี่ตึงไหมครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตึงมันหมายความว่าอะไรหรือว่า ตึง ทำไมต้องพูดคำตึง ตึงมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ Q&A พี่ขี้ตอนไหน จะไปรู้ไหมล่ะเนี่ยQ&A พี่พันซับได้ไงไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่มา ถามคำถาม Q&A ในวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ ดูคลิปทุกคลิปที่ผมทำขึ้นมานะครับแล้วก็ ขอบคุณที่กดไลค์ทุกคลิปที่ผม ทำมาด้วยนะครับก็ ขอบคุณที่ท่านผู้ชมนะครับดู และติดตามผมตั้งแต่วันนั้นจนถึง วันนี้นะครับโอเคก็จะมีช่วงที่ผมตัดไปนะครับก็จะเป็นช่วงที่แบบ มีเสียงรบกวนนะครับก็ผมจะตัดออกนะ โอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามผมตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะ stream แล้วนะครับ stream เพราะว่าไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับบาย